สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกสวยๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาก็จะมานะคะ จะมารีวิวเป็นชุดแสกนะคะ ชุดแสกให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูนะคะ สวยตัดมาชุดแสกอันนี้วรดาเรียนท่านเลยนะเป็นชุดแสกที่ไม่อัดกาวนะคะ ใส่สบายเป็นผ้าสีตะกอเนื้อนิ่มนะคะ อันนี้อกนะคะอก 48 นะคะ ถึงท่านจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ เราจัดโปรนะคะ เพียงตัวละ 800 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายรับรองไม่ใช่ผ้าตกค้าง ไม่ใช่ผ้า อยู่ในถ้าสินค้าค้างสต็อกนะคะ 800 บาทสินค้างามสินค้าสวยค่ะ รับรองนะคะ ท่านอย่าเปรียบเทียบราคานะคะ ขอให้ท่านได้ดูได้ชมสินค้าก่อนนะคะ สินค้าแต่ละร้านแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะคะ เราตัดด้วยงานปานมีดฝีมือนะคะ 750 นะคะ ถ้าท่านเอา2ผืน แต่ถ้าจะเอาตัวเดียว 800 นะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเป็นชุดเป็นชุดเลยเอาอย่างนี้วรดาไม่คู่ก็แล้วกัน ขายให้ท่านไปเลยนะคะ 750 นะคะ หากท่านต้องการตัวเดียวก็ได้นะคะ 750 เราให้พิเศษท่านเลยนะคะ คือตัดออกมาเลยนะคะ หากท่านต้องการ ผืนเดียวก็ได้นะคะ พิเศษให้ number 1นะคะ number 1คือวันนี้เราก็อยากจัดโปรให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะนี่ค่ะ สวยใส่สบายนะคะ 750 นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 1นะคะ 750 เนาะเราจัดโปรเดี๋ยววรดาจะใส่ให้ท่านดูเลยนะคะเพราะผ้าตัวนี้ใส่สบายนะคะ แต่ถ้าวรดาใส่จะตุ้ยนุ่ยหน่อยหนึ่งเพราะวรดาใส่ทับกันเนาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะใส่สบายนะคะ แต่วรดาก็มีเสื้อตัวข้างในมันก็เลยลุงลังหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใส่สบายนะคะ ใส่สบายใส่นิ่มนะคะ แต่มีเสื้อด้านในนิดนึงนะคะ ก็เลยตุ้ยนุ่ยหน่อยนะคะ แต่ใส่สบาย อันนี้วรดาขอจัดโปรนะคะ 750 ไม่ต้องเอาเป็นคู่ก็ท่านก็ได้ 750 นะคะ เอาผืนเดียวก็ได้ 750 นะคะ โอเค แล้วเราก็จะมามีตัวนี้อีกนะคะอันนี้เป็นลายสายฝนนะคะ สายฝนผ้าสีตะกอนเนื้อนิ่มดูนะคะวรดาได้ผ้ามาสวยงามมาทำกระเป๋านะคะ สวยเก๋เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ สวย number 2นะคะ 750 เราจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆๆๆไปเลยนะคะ 750 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ ทักมาเลยค่ะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนวันนี้เราขอจัดโปรให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษตัวนี้ 700 บาทเท่านั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เพิ่งตัดมานะคะ คอวีนะคะคอวีลายดอกอินทนิลนะคะ อก 48 นะคะวรดาใส่กระเป๋าด้านเดียวนะคะทำให้ออกแฟชั่นคนละอย่างนะคะ อันนี้ number 3วรดาก็จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียง 750 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 750 สินค้ามีจริงพร้อมขายขอให้ท่านมั่นใจและสบายใจได้เลยนะคะ ว่าท่านได้ใส่สินค้าใหม่ๆ ไม่มีสินค้าตกค้างร้านนะคะ สินค้าของเราสินค้าสวยค่ะ ต่อมาตัวนี้นะคะเป็นลาย S อก48 เหมือนกันนะคะ ปกติแล้วลาย S ขายไม่ได้นะคะ แต่เราก็นำเสนอให้ท่านราคาพิเศษคือเราอยากขายนะคะ เราอยากขายถูกๆ เราอยากขายให้ท่านได้กำไรเยอะๆ ท่านมาพิเศษให้นะคะ เพียง 750 บาทนะคะ number S นะคะ วันนี้มีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆๆๆไปเลยนะคะ 750 นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้ามีแท้แน่นอนนะคะ 750 นะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้เรามาเป็นลายเสียบเนาะ ลายเสียบนะคะ สวยค่ะ ลายเสียบก้างปลานะคะ งามมากเรียกว่าลายเสียบสับปะรดก็ได้สวยค่ะวรดาก็จัดโปรเหมือนกัน 750 นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายรับรองสินค้าของเราไม่ตกหล่น สินค้าของเราไม่ตกค้าง สินค้าของเรามาใหม่ๆ ตัดขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เรามีช่างประจำร้านด้วยงานฝีมือนะคะ งานฝีมือยอดเยี่ยมนะคะ โอเค ท่านดูนะคะ สินค้าของเราลายตรงลายปักมีหมดนะคะ สวยค่ะ อันนี้เรียกว่าลายเสียบสับปะรดนะคะเขาเรียกว่าลายเสียบสองด้านนะคะ 750 แล้วเรายังมีตัวนี้อีกนะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะ อันนี้เหมือนกันอก 48 นะคะ อันนี้วรดาใส่กระเป๋าสองข้างนะคะ คุณแม่จ๋าเอาไปใส่อยู่บ้านใส่สบาย หรือคุณแม่อยากได้ยอย ก็เอาไม่อยากได้ยอยก็ตัดออกได้วรดาจะจัดการให้นะคะ ตัดฟรีค่ะวรดาไม่เพิ่มตังค์นะคะ ถ้าตัดยอยนะคะ700 750 นะคะ อันนี้ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านสนใจทักมาเลย ท่านอยากได้โอ้โหมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคค่ะ 750 นะคะ แล้วเรามีตัวนี้นะคุณแม่จ๋าตัวนี้นะคะ ก็เหลือตัวเดียวนะคะ ลายสายฝนนะคะ สายฝนทั้งใหญ่ทั้งยาว อันนี้อกเท่าไหร่เนี่ย 49 นะคะ 49 ใส่ได้ถึง 50 นะคะ ตัวนี้ใส่ได้ถึง 50 นะคะ ใหญ่นะคะ นี่ค่ะสวย ตัดใส่กระเป๋างามมากนะคะ แล้วก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิม 750 หากท่านต้องการตัวเดียวก็เอารับไปเลย 750 นะคะ พิเศษไปเลยนะคะ เราจัดโปรให้ท่านสุดๆนะคะ สุดๆสุดๆสุดๆนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีอยู่ตัวเดียวนะคะ อันนี้สี่ตะกอนะคะสี่ตะกออันนี้ 49 ใส่ได้ถึง 50 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้าสี่ตะกอผ้าผืนเดียวก็600-700แล้ว แต่เรามาจัดโปร800 บาทนะคะ ตัวนี้ราคาจริงๆต้องขาย 1,000 หรือ 999 บาทเนาะ แต่เราก็มาให้ท่านเลยนะคะ เพียง 800 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการทักทายกันเข้ามา หากท่านอยากได้สินค้าสวยๆ ท่านอยากรู้อะไรดีๆ ท่านก็โทรมาทักทายวรดาและพูดคุยกันนะคะ ขอความเมตตาความปราณีด้วยนะคะ ว่าถ้าท่านพูดคุยก็ท่านขอให้เราตอบเราแค่นั้นแหละค่ะ ไม่มีปัญหาเรายินดีค่ะ ตอบชัดเจนรับหรือไม่รับเท่านั้นไม่มีอะไรนะคะ คือเราขอความชัดเจน ถ้าท่านไม่เอาเราก็จะได้รันขายให้ตัดรอบให้ลูกค้าคนอื่นไปนะคะ สุดท้ายแล้วในคลิปนี้เราก็ไม่มีสินค้าที่จะมานำเสนออีกนะคะเพราะสินค้าของเราทุกผืนทุกสวยทุกอันนะคะหรือท่านอยากให้วรดายกอะไรก็เดี๋ยววรดาแถมท้ายให้นะคะ แถมท้ายให้ก็ได้นะคะมีวรดาเพิ่งได้มา2ตัวนะช่างเพิ่งตัดมาให้นะคะนี่ค่ะ สวยนะคะลายเอสนะคะ อันนี้จากวรดาเคยขายตัวละ1,100ก็มาเหมือนเดิมนะคะ900 บาทนะคะอันนี้สีเรียบยังไม่แตะยังไม่แต่งเอวนะคะเรียบๆบางคนก็ชอบเรียบๆนะเพิ่งได้มา2ตัว900 บาทนะคะกระโปรงหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวรดาขอยกให้ท่านเป็น number 7เนาะ number 7นะคะ900 บาทนะคะวันนี้เรานำให้ท่านเลยนะคะ900 บาทนะคะ900 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ จัดให้เลยนะคะอันนี้900 บาทนะคะ900 บาทนะคะแล้วก็มาอีกลายนี้นะคะลายนี้ก็สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ ทักมาเลยเนี่ยค่ะงามแท้แน่นอนนะคะ900 บาทนะคะ number 8หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจมาเลยค่ะมาเลยได้สินค้าดีแน่นอนสินค้าของวรดาตรงหน้าปกแน่นอนได้สินค้าคามแท้สกลนครแน่นอนนะคะอันนี้ number 8 900 บาทนะจ๊ะ สวยค่ะสินค้าของเราโอเคนะคะทุกผืนทุกอันนะคะแล้วเราจะมากางเกงตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าช่างเอาไปตัดยังไม่มานะคะวรดาก็มาจัดโปรหมดแล้วหมดเลยรอบหน้าไม่ได้นะคะราคานี้ตัวละ 1,000 บาทนะคะนี่ค่ะวรดาอยากขายให้สินค้าออกถูกๆวรดาเซลให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เรื่อยๆนะคะนี่ค่ะจัดเซลให้เลยนะคะ 1,000 บาทนะคะได้เฉพาะคลิปนี้นะคะคลิปอื่นๆต้องเป็น 1,200 นะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะได้เฉพาะคลิปนี้วรดาจัดโปรให้นะคะลายสายฝนนะคะกับลายตัวนี้ท่านใดสนใจรับเลยนะคะรับเลยอันนี้ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะตัวละ 1,000 บาทนะคะขอให้ท่านทักทายเข้ามาและวรดายังมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าเป้ใหญ่ตัวนี้นะคะเหลืออยู่2ใบนะคะไม่รู้ใครจะได้ไปนะคะสุดท้ายทั้งหล่อทั้งรวยนะคะจริงๆกระเป๋าอันนี้นะคะขาย 1,100 บาทแต่วรดาจัดโปรนะคะท่านดูนะคะดูงานของเรานะคะมีนี้ยืนมีนี้ยืนและเนื้อละเอียดนะคะท่านอย่าเปรียบเทียบราคาท่านต้องเปรียบเทียบผลงานนะคะบางคนบอกโอ๊ยทำไมร้านนี้ราคานี้วันนี้ร้านนี้ราคานี้ไม่เหมือนกันท่านอย่าเปรียบเทียบแล้วก็อย่าเอามาพูดนะคะว่าไอ้ร้านนี้ราคานี้ร้านนี้ราคานี้คนละร้านคนละฝีมือคนละงานนะคะไม่เกี่ยวกันเพราะแต่ละร้านก็มีไอเดียแต่ละคนไม่เหมือนกันท่านชอบคนไหนซื้อคนนั้นท่านชอบร้านไหนซื้อร้านนั้นนะคะไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันนะคะสินค้าคนละอย่างงานก็คนละอย่างคนตัดก็คนละคนผ้าก็คนละผืนนะคะอันนี้วรดาจัดโปรให้700 บาทนะคะจัดโปรให้700 บาทนะคะ มีใบเดียวสุดท้ายทั้งหล่อทั้งรวยนะคะ แล้วก็มาเป้เหมือนกันนะคะ จาก 1,200 เหมือนกันวรดาจัดให้700 บาทนะคะ วันนี้ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ700 บาทต้นทุนเลยนะคะวรดาไม่ได้ค่าส่งด้วยไป เพราะว่าแม่กี่ทอบางรอบท่านก็ส่งมาให้เนาะนี่ค่ะ700 บาทนะคะ ขอความเมตตาท่านดูสินค้าท่านอยากได้ท่านซื้อท่านไม่ชอบท่านตอบรับแค่ไม่ชอบก็โอเคเท่านั้นค่ะวรดาไม่ใช่คนมีปัญหาวรดาเป็นคนง่ายๆค่ะ สบายๆค้าขายด้วยความจริงใจวรดาต้องการความสบายใจทำอะไรก็ช่างสบายใจ เราไม่ต้องตีหน้าหลอกใส่ใครนะคะ เราขายความซื่อสัตย์ ตรงเป๊ะเราสบายใจ นะคะ เราอยู่ได้ค่ะ ถึงขายไม่ดีหรูหราฟ้าคั่งเราก็อยู่ได้ค่ะ700 บาทนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะ ดูสิคะตุ้ยด้วยดูพุงนะคะพุงนะคะ ท่านสนใจอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่ให้คำแนะนำขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ